สวัสดีค่ะชญาภา ศิริโสมนะคะ เป็นลูกหลานของร้านราดหน้ายอดผัก 40 ปีนะคะ ร้านราดหน้ายอดผักสูตร 40 ปี ตั้งอยู่บนถนนตะนาว ข้างๆศาลเจ้าพ่อตรงนี้เองนะคะ ลูกค้าสามารถมาไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือและมาทานราดหน้าสูตร 40 ปีด้านนี้ได้ เรายินดีให้บริการนะคะ ร้านเราก็จะมีราดหน้านะคะ แล้วก็ผัดซีอิ๊ว แล้วก็ของทานเล่นเป็นหมูสะเต๊ะแล้วก็ปอเปี๊ยะสดนะคะ ก่อนที่จะเกิดโควิด-19 นะคะ ทางร้านก็ขายดีมากนะคะ มีลูกค้ามานั่งทานที่ร้านได้ตามสะดวกตามสบาย พอเกิดวิกฤตโควิด-19 ขึ้นมาทำให้เราต้องใส่แมสทำให้เราต้องพูดคุยกันน้อยลงนะคะ สิ่งต่างๆเกิดขึ้นไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว เราก็ต้องสู้แล้วก็ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะคะ ทางร้านราดหน้าสูตร 40 ปีนะคะ ดีใจและยินดีกับน้ำตาลชฎานะคะ ที่มีส่วนร่วมในโครงการมอบอาหารให้กับบุคลากรทางการแพทย์ คุณหมอพยาบาล ผู้ป่วย หรือว่าผู้ยากไร้ได้รับประทานนะคะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ กับน้ำตาลชฎานะคะ ที่มีโครงการดีๆแบบนี้ อยากให้ทำโครงการดีๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ผู้ป่วยโควิดทุกคนสู้ๆไปด้วยกันนะคะ
ขอให้กำลังใจแพทย์ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนผ่านไปด้วยดี ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
ขอให้ทุกคนสู้ๆเราเป็นกำลังใจให้นะคะเราจะผ่านไปด้วยกันค่ะ